อุปกรณ์ตรวจสอบแก๊สรั่วนะคะ Gas Leak Detector นะคะของ DUOYI นะคะ อันดับแรกก็คือใส่ถ่านก่อนนะคะ ต้องใส่ถ่านให้ถูกด้านนะคะ ถ้าใส่ถูกด้านแล้วเนี่ยแล้วเรากดลงไปมันจะมีเสียงปี๊บนะคะ เนี่ยจะเสียงปี๊บนะคะ ตัวจับแก๊สจะอยู่ที่หัวนะคะ เราเปิดฝาขึ้นมาก่อนนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่เป็นตัวที่ จับแก๊สนะคะ แล้วก็เราเปิดการใช้งาน เวลาเปิดกดไปที่ปุ่มนี้นะคะ แล้วก็รอให้มันวิ่งวิ่งจนกว่าจะนิ่งสีเขียวนะคะ หมายความว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะคะ เพื่อตรวจสอบแก๊สนะคะ เนี่ยจะขึ้นเนี่ยอันนี้ก็คือแก๊สหนัก เดี๋ยวพอปล่อยนะคะ แก๊สจะเบาลง ค่อยๆลดระดับเนี้ยแก๊สยังลอยอยู่นะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเราจะต้องหาจุดแก๊สรั่ว แล้วก็รีบปิดแก๊สให้เร็วที่สุดนะคะ สีส้มเช่นกันค่ะ ก็คือจะมีความหนาแน่นของแก๊สมากกว่าจุดสีเหลืองนะคะ เราก็ต้องทานเตรียมอพยพผู้คนนะคะ ให้ออกไปจากไกลจากพื้นที่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงเนี่ยเป็นปริมาณที่แก๊สเข้มข้นมาก จนสามารถที่จะระเบิดได้ตลอดเวลา เราต้องรีบอพยพให้เร็วที่สุดนะคะ อันนี้ก็เหมาะใช้งานกับโรงแรมนะคะ ที่ใช้แก๊สทำความร้อนทำพลังงาน ต้มน้ำหรือรีสอร์ทนะคะ ที่ไม่สามารถใช้ไฟได้ค่ะ Civilman Tools เอาอุปกรณ์นี้เข้ามาขายนะคะ เรามีบริการหลังการขาย มีคู่มือภาษาไทย ไลน์ at Civilman Tools เติม S นะคะ ขอบคุณค่ะ